เรื่องของฝนแล้วต้องเฝ้าระวังน้ำท่วมน้ำอะไรแล้วก็จะมีโรคแค่มากับสัตว์กันค่ะโดยปศุสัตว์จังหวัดภูเก็ตก็ได้เตือนภัยเกษตรกรแล้วค่ะว่าขอให้เฝ้าระวังโรคระบาดสัตว์ในช่วงฤดูฝนกันพร้อมกับมีแผนการฉีดวัคซีนป้องกันโรคล่วงหน้าในขณะเดียวกันค่ะด้านกักกันสัตว์ก็ย้ำเลยนะคะว่าถ้าเกิดว่าจะเคลื่อนย้ายสัตว์หรือว่าซากสัตว์ทุกครั้งเนี่ยจะต้องได้รับอนุญาตกันก่อนค่ะ ด้วยสภาพอากาศในช่วงวันที่2ถึง6สิงหาคมนี้ค่ะทั่วทุกภาคของประเทศไทยเนี่ยก็จะมีฝนตกอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง60%ถึง70%ของพื้นที่กันเลยค่ะก็จะส่งผลให้บางพื้นที่มีน้ำท่วมขังแล้วก็เปียกชื้นแล้วก็อาจจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของสัตว์โดยตรงค่ะทำให้สัตว์เนี่ยอ่อนแอภูมิคุ้มกันโรคลดต่ำลงแล้วก็มีความเสี่ยงในการติดเชื้อโรคต่างๆเช่นโรคปากและเท้าเปื่อยโรคคอบวมนะนอกจากนี้ก็ยังมีโอกาสติดเชื้อโรคอื่นๆที่สามารถจะพบได้บ่อยในช่วงหน้าฝนกันค่ะ
ครับด้านนายเทวินเสวงสิ้นปศุสัตว์จังหวัดภูเก็ตแกก็มีความห่วงใยเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์นะครับในช่วงนี้ขอให้ความสำคัญกับการดูแลสัตว์เลี้ยงของตนให้มีสุขภาพแข็งแรงทางการจัดการโรงเรือนหรือคอกสัตว์มีหลังคาป้องกันลมฝนนะครับขอความร่วมมือเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์คอยสังเกตอาการของสัตว์เป็นประจำทางนี้ปศุสัตว์จังหวัดภูเก็ตนะครับได้มีแผนในการฉีดวัคซีนป้องกันโรคที่อาจจะเกิดขึ้นกับสัตว์ในช่วงหน้าฝนหากพบว่าสัตว์แสดงอาการป่วยหรือตายผิดปกติให้ไม่ทราบสาเหตุให้แจ้งทันทีนะ
อืม
ครับน่าไปปศุสัตว์อำเภอปศุสัตว์จังหวัดใดๆพีและกับนั่นผู้ใหญ่บ้านก็ได้นะครับอาสาปศุสัตว์ก็ได้เพื่อช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีครับ
ค่ะ
ในส่วนของสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดและก็ด่านกักกันสัตว์ก็มีหน้าที่ในการที่จะ ควบคุมดูแลและก็ ฉีดวัคซีนป้องกันโรคล่วงหน้าเตรียมความพร้อมในเรื่องของการ เรื่องของโรคระบาดสัตว์ที่จะเข้ามาในพื้นที่ ก็ ฝากเตือนพี่น้องนะครับ ด้วยความห่วงใยที่ให้ช่วยดูแลสุขภาพสัตว์ในช่วง ที่ฝนตกหนักขณะนี้
ในขณะเดียวกันนะคะนายยศสรันชาลาอาดิไซค่ะหัวหน้าด่านกักกันสัตว์ภูเก็ตก็ได้เน้นย้ำค่ะสำหรับใครที่จะเคลื่อนย้ายสัตว์หรือว่าซากสัตว์จะต้องได้รับอนุญาตจากสัตวแพทย์ประจำท้องที่ทุกครั้งก่อนจะมีการเคลื่อนย้ายก็เพื่อจะป้องกันโรคระบาดนั่นเองค่ะเราไปฟังเสียงของหัวหน้าด่านกักกันสัตว์ภูเก็ตค่ะ
นะครับ
แล้วก็สำหรับ ผู้เลี้ยงสัตว์นะครับ ก็คือเวลาจะเคลื่อนย้ายก็ต้องขออนุญาต มีใบเคลื่อนย้ายประกอบการเคลื่อนย้ายนะครับ เพื่อป้องกันโรคระบาดโดยเฉพาะในเรื่องโรคโดยเฉพาะในฤดูฝนนะครับ ก็จะมีโรคระบาดต่างๆในสัตว์นะครับ ก็ขอให้ระวังเรื่องนี้ แล้วก็ ทำตามระเบียบของกรมปศุสัตว์โดยการขออนุญาตเคลื่อนย้ายทุกครั้งนะครับ
นะครับอ่ะ